แก้วลายการ์ตูน
ครับผม
อีกหนึ่งใบ นะครับผมชุดใหญ่ชุดที่หนึ่งในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ชุดใหญ่ชุดที่สองราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทชุดใหญ่ชุดก็จะได้นะครับคอ
เดี๋ยวเราค่อยคิดกันใหม่ เมื่อนี้ก็เลยเออกับพอดีกับบทท่านในไลขายบัตรกลุ่มปิดจากเทือ
สแตน
เลยมาไล่ ขายในเพจเหมือนเดิมดีกว่า
นะครับคอนกรีตก็จะเป็นหนึ่งชิ้นมูลค่าหนึ่งชิ้นพร้อมด้วยนะครับกองสแตนเอ็กซ์เก้าแปดเก้ากองสแตนแบบเล็กหนึ่งด้ามพร้อมด้วยแถมฟรีนะครับกองสแตนแบบเล็กหนึ่งด้ามพร้อมด้วยนะแก้วลายการ์ตูนนะครับหนึ่งใบ
อาจจะมีใน TikTok เหมือนเดิมก็ได้ครับแต่ว่ามันก็คงจะต้องหาสินค้าอะไรที่มันเหมาะ
ฟรีการ์ตูนหนึ่งใบ นะครับ บาทในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับที่ขออนุโมทนาแจกแต่ก็จะของของประชาสัมพันธ์คอยหนึ่งนะครับสามารถ
มันเหมาะกับตรงนั้น
สอบถาม
คอยไปหยุ่มเล้าอยู่ย่ายบางวัน
ได้เลยนะครับ
สู้ๆในกันอีกหน่อย
แค่เพียง
มัน
จะได้
<coughs>
เพียงแค่นี้นะครับ
ครึ่งทางแล้วครับของใจเกินร้อยร้อยสิบสองงานแล้วนะฮะก็เหลืออีกประมาณร้อยกว่างาน
เล็กเล็กละ
ก็จะปิดวงปีนี้ปิดวงเร็วแต่ว่างานคืองานมันอัดแน่นไงครับ
นะครับที่ละหนึ่งร้อยบาทท่านจะได้แก้ว
ปีหน้าเปิดวงวันที่เก้า
นะครับหนึ่งร้อยสี่
เก้าตุลานะครับก็จะ
หนึ่งร้อยสี่สิบกรัมหนึ่งก้อน
ก็จะ อ่า
สบู่
ช้ากว่าทุกปีนะครับจะบอกว่ามันช้ากว่าทุกปี
ก้อนสบู่หนึ่งก้อนพร้อมด้วยแถมฟรีสบู่ก้อนสบู่หนึ่งก้อนนะครับชุดใหญ่ชุดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทท่านจะได้นะครับแก้วไฟที่บูสองร้อยแปดสิบกรัม หนึ่งแพ็คนะครับผมหนึ่งคู่นะครับ แพ็คหนึ่งร้อยเก้าสองร้อยแปดสิบกรัมแพ็คนะครับหนึ่งแพ็คหนึ่งคู่สบู่ก้อนไฟหนึ่งก้อนแป้งสบู่หนึ่งก้อน
มาเด้อ เราไม่ผิดหวังเราก็ไม่ผิด ไม่คาดหวังเราก็ไม่ผิดหวังแม่นยี่ดี
หนึ่งก้อน ก้อนหนึ่งก้อนพร้อมด้วยแถมฟรีสบู่ก้อนสบู่หนึ่งก้อนพร้อมด้วยแก้ว
ทำในสิ่งที่ทำได้คือนี่แหละทำไมผม
ใบนะครับ
ถึงทยอยแบบประกาศขายที่ไม่ไม่ใช่ขายเพราะว่าเราไม่มีตังค์หรือเราไม่ไหวหรือเดือดร้อนมากมายนะครับ
ที่
ไอ้ประเด็นอย่างหนึ่งเนี่ยคืออ่าผมก็อยากใช้นี่แหละแต่ถ้าไม่มันไม่ได้ขายในราคาที่เราก็มีรายได้ในส่วนที่มัน
พี่น้องเสียดีๆนะครับ
ไปชำระตรงนี้อยู่ครับแล้วก็อันที่สองคือผมอยากตัดภาระทางด้านความกังวล อันที่สามคือผมคิดว่ามันไม่น่าจะทำอะไรแล้ว คือผม ผมตกตะกอนแล้วว่าเออแบบ เราทำอะไรเยอะไปมากกว่านี้ไม่ได้คันเฮาเย็ดหลายเฮาก็ต้องอาศัยคนหลาย อาศัยคนเยอะก็ต้องเหนื่อยเยอะกับการที่จะเพราะปัญหามันก็มากับคน ถูกไหมฮะปัญหามันก็มากับคน เฮากับพ่อพ่อที่สิไปสิมาได้แล้วครับ โอเคหรือสิ่งที่เราทำแล้วมันก็มากพอแล้วก็ อาจจะต้องเพิ่มราคาลูกค้ากดมันก็เฉลี่ยราคาลดลงได้อยู่ เราก็จะได้ไม่เข้าเนื้อเกินไปใช่ครับพี่โบ ผมต้องหาสินค้าใหม่มาขาย แล้วก็ตั้งราคาแบบใหม่ให้มันเหมาะกับตรงนั้นแต่อันเนี้ยคือเราขายในช่องทางเนี้ยอยู่แล้วแล้วเราเราจะไปขึ้นราคาผมก็กลัวไม่มีคนซื้อ มันต้นทุนมาสูงครับพวกออร์แกนิกไอไออ่าดีล่าสกินเนี่ยมันพอลดได้ ครีมอาบน้ำดีล่าสกินมันพอลดได้แต่ครีมอาบน้ำออร์แกนิกที่จริงมันมาสูงกว่าแต่ว่าทำไมผมขายราคาเดียวเดียวกันเพราะผมคิดว่าเออก็บ่อยากให้มัน แบบมีหลายราคาอย่างนี้สินะครับ ได้เบาขายง่ายๆ <coughs> กรรมการมาเปิดงานแล้วครับ ขอบคุณโปรเทคนะครับ ทั้งแป้งทั้งสบู่นะฮะที่เข้ามาเป็นผู้สนับสนุน นะครับแล้วก็ขอบคุณ เบอร์ดี้โรบัสต้านะครับ ขอบคุณเบอร์ดี้โรบัสต้า ขอบคุณยาสีฟันคอเกต ที่เข้ามาเป็นผู้สนับสนุนให้ใจเกินร้อย บอสสู้เท่านั้นที่เราจะทำใช่แต่ว่าเดี๋ยวผมขอเคลียร์แบบทุกอย่างคือถ้าผมใช้หนี้ตอนนี้ผมเป็นหนี้อยู่ประมาณยี่สิบ แต่ถ้าผมขายที่ที่ผมขาย ที่ผมประกาศเนี่ยสามแปลงได้เนี่ยคือผมก็จะ ก็จะเหลืออยู่ มื่อนี้เฮ็ดผมได้อยู่แต่ว่า แต่งหน้าบ่ได้ ผมใหม่เพิ่งมาบ้านนี่เป็นเทื่อแรกครับบ้านนาแดง ก็อยู่ไม่ไกลเมืองนะครับห่างจากเมืองแค่ ห้ากิโลหกกิโล อยู่แถวบ้านเซียงพินเนี่ยครับ แถวบ้านเซียงพิน
หน่วยงานใกล้เคียงนะครับ วันนี้ นี้นะครับการงานของเราก็ประกอบไปได้ไปด้วยหลายส่วนนะครับ
อ่า โอเค
ทั้งตำรวจทั้ง
รอแล้ว
อาสาสมัครแล้วก็
เอาซ้ำนี้ละ
ฝ่ายปกครองทุกส่วนนะครับวันนี้เราได้มา
แบตสิมติบอดบอ
นะครับข้อมูล
เมื่อกี้ มันมีสายโทรเข้าครับ
ล็อกดาวน์นะครับสิ่งที่เกิดขึ้น
ขอผู้จัดการเดือนหนึ่งหยุดตรงกันหนึ่งถึงสองวันหน่อยค่ะงานเขาจำเป็นเงินเขาจำเป็นครอบครัวก็สำคัญ
หรือว่าผู้ที่เข้ามาชมงานนะครับก็
บอสทำธุรกิจขนาดนี้เป็นหนี้เท่านี้ถือว่าไม่เยอะ
ดูหมอลำด้วยความสนุกสนานมีความสุขแต่ขอให้อยู่ใน
ครับผมไม่แต่ว่า คือ มันก็อยู่น้ำทรัพย์สินไหมครับไอ้ที่ผมซื้อไอ้ที่ผมกู้มาผมกู้มาซื้อตึก
กรอบ ที่เหมาะสม ด้วย ท่าน
โรงแรมตอนนั้นก็คือทำเป็น
ที่ชม
ทำเงินสดนั่นแหละครับก็มีหนี้อยู่เจ็ดล้านเดี๋ยวผมทยอยใช้ไปแล้ว
คิดว่าก็
ของ
ให้ บรรยากาศ
ธนาคารนะครับธนาคารเดิมที่ผมเคยเป็นหนี้แรกๆนะผมเป็นหนี้เขามาเจ็ดล้านแต่ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่แค่ล้านกว่า เพราะบางบางทีเราเราใช้ไปตามระบบของมันให้มันหักตามระบบของมันแต่ผมก็จะมีโปะถ้าสมมติว่าเดือนนี้มัน มันหัก ตามระบบของมันหักเดือนละหนึ่งแสนผมจะโปะไปอีกหนึ่งแสนนั่นสินะครับมันก็เลยหมดเร็ว ตัดต้นไปเดือนละแสนแสนแสนนั่นเสียฮะมันก็สิหมดเร็ว
ให้มีการดำเนินคดีในอนาคตนะครับเพื่อความเป็นธรรมของ
นี่มันก็สิหมดเร็วนะตรงนั้นแต่ว่าของแบงค์ใหม่ที่กู้มาทำตึกเนี่ยผมจะ รีบ ใช้ให้มันจบ
ขอให้ทุกท่านนะครับ อย่าเข้าไปเกี่ยวข้องอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวให้เป็นเจ้าหน้าที่
เห็นคลิปลูกสาวโทรมาแล้วครับ
ดำเนินการนะครับเพื่อความ
โทรมาก่อนขึ้นมารถแต่งตัวนี่แหละเพชรพลอย
ครับขอเชิญท่านผู้ใหญ่ครับ
อันย้ำเฮาบอยู่เนี่ยถามหาพอพ่อไปไหนสันยังสี่เด้บันนี้ยายแตนกับโทรมาพอโทรมาแล้วบ่เว้า
สักครู่นะครับและก็ได้
ตามภาษาเด็กหน่อย
เป็นที่กล่าวเปิดการใช้งานของเราหมอลำในช่วงแรกของมื้อนี้นะครับ
ทำการแสดงที่ไหนครับวันนี้อยู่ที่บ้านนาแองครับตำบล
ที่
สังคมสงเคราะห์
ของเฮา
ครับ
บ่มีหยัง
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ครับการ งานเฮานี่ก็จะเริ่มกันแล้ว นะครับร่วมกันเรื่อง เฮาเฮาแล้ว ว่าจะเป็นการให้ตำรวจหรือว่า งาน นะครับเพราะว่า มีการงาน นะครับตอนนี้ก็ได้ที่การจัดการเรื่องมากของเราแล้ว นะครับเมื่อนี้นะครับอ่า
ถ้าซื้อในเพจมันจะได้ถูกกว่าครับ ก็เป็นธรรมดาคณะธุรกิจส่วนใหญ่ไม่มีใคร
อยู่ในของเฮา
ประมาณนั้น
อ่าขอให้รับช่วงนี้มีแก่
โอ้นิคมสงเคราะห์อ่าตำบลนิคมสงเคราะห์ครับผม
และผัก นะครับที่เขามาได้เลยร่วมยืน ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ นะลำมาสักครู่ ผมพี่น้องของเราได้ไปฟังกันในเรื่องนี้ ครับการเมื่อนี้นะครับ อ่าผู้ใดสร้างพวงมาลัย งาน ครับมีการเสียหายต้องรับผิดชอบในงานนะครับเพราะว่าการรักษาความสงบผมมอบให้เจ้าหน้าที่ เออบ่ได้ว่าลูกผู้ใหญ่บ้านบ่ได้ว่าลูกกำนันครับถ้าว่าอาภาษในงานนี้ คือผมมอบให้เจ้าหน้าที่เลยนะครับที่เศร้าไปคุยกันใหม่ ครับว่าขอร้องรับพี่น้องของเฮา นะครับความปลอดภัยของลูกของหลานของเฮา คุณพ่อคุณแม่นะครับว่า
ถ้ามีเวลาเหมือนช่วงปิดวงลองเป็นนายหน้าต่อต่อรับสินค้าไม่ได้ครับผม อย่างนี้ลองเป็นนายหน้าแบบ รายได้จากสินค้าตัวอื่นมันน่าจะช่วย ของภาษีนะ อย่างนี้ครับคือมันต้องเป็นคือถ้าเราไปขายสินค้าทั่วไปใช่ไหมครับ ถ้าเราไปขายสินค้าทั่วไปเนี่ย ใครเขาจะมาซื้อสปอนเซอร์เรา
ลูกหลาน ครับคนลูกคนหลานของเฮาครับมา
แม่นบ่ล่ะครับ
หมอลำ
เราขายสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเราตัวหนึ่งอ่ะ สองถึงสาม
ว่า
สองถึงสามล้านบาท
งานนะครับขอร้องครับพี่น้อง
สองถึงสามล้านบาทและทีเนี้ย
คน
ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ขายของให้เขาด้วยนะเขาแค่มาติดป้ายแล้วให้เราโฆษณา แล้วอยู่ดีๆเราจะมารับสินค้าอื่นมาขายใน TikTok เพื่อที่จะเอาเปอร์เซ็นต์เอาเอาส่วนต่างเอากำไรเนี่ย มันไม่คุ้ม
อยู่กับพี่กับน้องของเฮา
อืม
เฮาแท้
แม่นบ่ครับมันไม่คุ้มถ้าเราจะมาหยิบ
เจ้าภาพนะครับเป็นมา
สินค้าทั่วไปครับ
นะครับคนเวลา ไม่ทราบ ว่าเจ้าของเป็นเจ้าภาพในยูทูบ
แต่ผมกำลังจะทำน้ำพริก นะครับ ทำน้ำพริกแล้วก็ซุปมาขาย
เฮา นะครับเพิ่นก็มา มักมวนเฮา
ตอนนี้ดูอยู่สามโรงงานครับ
ดูแล
ดูอยู่สามโรงงานเราต้องดูตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทาง
ดูแล
<coughs> แต่บ่จาเงินเดือนออกค่อยจ่ายว่า เข้ากลุ่มแบบค้างไปก่อนได้บ่จา เงินเดือนออกค่อยจ่าย แม่ส่งกำลังใจจ้าแม่ทวินขอบคุณนะครับ ก็ขายสปอนแล้วใช่ครับบอยก็นี่แหละวันนั้นบอยก็เสนอไปแล้วว่า ขอสินค้าจากสปอนเซอร์เนี่ยฮะทั้งคอเกตทั้งโปรเทคแล้วก็ทั้ง กาแฟ นะครับแล้วก็สินค้าทุกอย่างที่ที่เป็นมาเป็นสปอนเซอร์เราอ่ะขอในราคาที่มันแบบ ในราคาที่มัน ถูกมากๆให้เรามาขายหน่อยได้ไหมที่จริงอ่ะพอผมเริ่มขายของใน TikTok ใช่ไหมก็มีสินค้าต่างๆติดต่อมาที่จะมาให้เปอร์เซ็นต์แบบจ้างเราขาย จ้างจ้างเป็นชั่วโมงด้วยครับจ้างเป็นชั่วโมงด้วยแล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์จาก TikTok อันนี้ต่างหากแล้วเขาก็จะจ้างต่างหากด้วยเพราะว่ามันเขาก็ได้โฆษณาสินค้าเขาด้วยแต่ว่าสสปอนเซอร์วงเขามันมันมันมีหลายมิติที่เราต้องมองครับ
มา ต้นแค่หาย
อย่าบอกยอดเขาดิอิจฉา โอ้ย
แต่ว่า ด้วยนะครับ ขอท่าน ทุกท่านนะครับ
กำลังดูอยู่สามโรงงานครับผมต้องได้ ดูลายผลิตด้วยดูตั้งแต่ขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้น
นะครับจากดวงวิญญาณจากตะกอนและคณะกรรมการทุกท่าน
ขอ
และให้สิ่งที่ตอบแทนกับพี่น้องไปแล้วจะได้มีความสุขนะครับ
อะไรลูก
แค่ขึ้นแค่
หนูว่าหนูจะเบิกตังค์กลับบ้านค่ะพ่อ
เดียวเลยนะครับ
เอาเงินคือหัวกระออก
เป็นแล้วก็สุขสถานะเพิ่นกันนี้หน้าตาแสง
อ่ะหนูไม่ได้นวลเอาเอากับเพื่อนไม่ทันค่ะเมื่อกี้ว่า
ลุ้นกันเป็นตลอดสำเนียงนะครับหมอลำใจเกินร้อยพร้อมทุกพร้อมทุกมิติที่จะมอบความ
วันนั้นอ่ะที่ตังออกหนูเอาผ้ากลับมา ค่อยเลยเก็บบินแล้ว
เออ
สุขให้กับพี่น้องแฟนตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
กลับ กี่วัน
กลับวันเดียว
เชิญครับ
เออ พ่อกับการบินการกับ อย่าง ของมิสแกรน อย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวผมไล่เบิ่งคอมเมนต์กันนำมาทันทำสครับผิว จะได้ทำงานแล้วครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย
นี่คือเรื่องราวของความฝัน
บอกผมสู้หน่อย
ที่ไม่ได้เริ่มต้นจากแสงไฟอันตระการตา
มึงไปสู่กับเรื่องของมึงที่ว่าที
แต่เริ่มต้นจากผืนดินที่แสนอบอุ่น
บอสจะทำอะไรอีกหยุดพักก่อนใช่ครับตอนนี้คือผม
จากทุ่งนา ที่เคยใช้เป็นเวทีอัดร้อง
ก็ก็คือไม่ได้ทำอะไรเลยมีแต่จะตัดภาระออกนะ
เพลง นี่คือเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่ง
ตอนนี้ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยที่ที่มันต้องลงทุนลงอะไรผมไม่ทำ
ที่ชื่อ บอย ศิริชัย
มีแต่จะตัดภาระออก
ผู้ซึ่งมุ่งมั่น
ให้มันเหลือน้อยที่สุด
ที่จะนำพาศิลปะล้านนาให้ก้าวไปในทิศทางที่สดใสที่สุด
เนี่ยเห็นไหมวงผมก็ปิดเร็วเพราะว่าผม ต้องการพัก แต่ว่าว่าบ่เหตุผมสิต่อเอเถิบออกจากโดมใหญ่อยู่ครับเพราะว่า
ตลอดเก้าปีที่ผ่านมา เราได้หล่อหลอมฝีมือ
เวลาที่เราซ้อมอ่ะมันไม่มีที่จอดรถ
ให้เคยมีพื้นที่ดนตรีไม่กี่ชิ้น
รถก็จอดตากแดดรถบรรทุก
ให้กลายเป็นศิลปะที่ยิ่งใหญ่
สงสารรถครับ มันก็เสื่อม
และตระการตา เราสร้างสรรค์เวทีที่เต็มไปด้วยแสงสีเสียง
ผมก็คิดว่าแบบ จะ ต่อเติมออกมามันคิดว่างบประมาณคงไม่เกิน
ที่มีรอยและสีสัน
ไม่เกินหนึ่งล้านครับ
ให้ก้าวไกลและเป็นที่รู้จักในทั่วประเทศ
เราก็ได้เงินสปอนเซอร์มาอยู่ก็คิดว่าจะนี่แหละจะทำ
แต่ทุกความสำเร็จทุกการเติบโตที่เกิดขึ้น
ทำยื่นออกมาด้านหน้า ต่อจาก
ไม่เคยมีครั้งไหน
โดมตัวตัวเดิมโดมใหญ่อะครับ
ที่เรารวมทีมกัน
ยื่นออกมาทางต้นมะขาม ต่อออกมาด้านหน้า มันได้มีที่จอดรถเพราะเวลาถ้าตั้งเวทีแล้วมัน มันไม่มีที่จอดรถครับ เวทีมันเต็มโดมพอดี
ทุกครั้งที่เราเหนื่อยท้อแท้ เราก็มีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านที่คอยส่งแรงใจ
อย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับ
เปรียบดังสายลมที่พัดให้ต้นกล้าเติบโต
พี่กำไรสวัสดีครับ แม่วารินโตไซมูลสวัสดีครับผม
และในวันนี้ รวงข้าวแห่งความสำเร็จ
พี่ปรีอนันต์แก้วมณีสวัสดีครับ
ได้สุกกลั่นเต็มที่ พร้อมที่จะมอบความสุขให้ทุกคน
แม่สมใจขอบพระคุณนะครับแม่ สู้ๆครับคนเก่งอยู่แล้วสู้คนเก่งของแม่ขอบคุณครับ
และ ในวันนี้ การเดินทางที่มุ่งมั่นตลอดทศวรรษ ได้นำพาพวกเราจากจุดเริ่มต้น จากดินสู่ดาวที่เจิดจรัสบนท้องฟ้าแห่งวงการหมอลำ
ทางนี้ก็สู้เหมือนกันพี่น้อยสู้ๆเด้อ พ่อน้องพลอยน้องเพชรเก่งอยู่แล้วขอบคุณครับ
เตรียมตัวให้พร้อม สำหรับทศวรรษแห่งความยิ่งใหญ่ บอสิริชัย และคณะหมอลำใจเกินร้อย
เดี๋ยวนี้ผมแทบจะไม่ใช้เงินอะไรเลย
พร้อมแล้วที่จะมอบความสุขความยิ่งใหญ่อลังการ และตราตรึงใจที่สุด
ที่ใช้จ่ายก็คือ
ให้กับมิตรรักแฟนเพลง
<coughs> ใช้จ่ายค่าแรงลูกน้องซึ่งมันก็ต้องจ่ายอยู่แล้วเติมน้ำมัน
ของเรา
แต่ว่าแต่ละวันเนี่ยอย่างมากก็ค่าห้องพัก ค่าก๋วยเตี๋ยว ก็ไปกันสี่คนก็ดูแล แต่มีแค่นี้ครับ ก็เกินมือละสองพัน ก๋วยเตี๋ยวกับตัวละห้าสิบหกสิบ ก๋วยเตี๋ยวนี่คือกินทุกวันเมื่อเช้าก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวอีกแต่ว่า บ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่ามาย่ำใดก็ถ่ายย่ำนั่นนะก๋วยเตี๋ยวหลังวัด
นำรอยยิ้มติดใจในประชา ยิ้มสยามดังไกลไปทั่ว
ขาที่เจ็บหายหรือยัง
นภา
ก็ดีขึ้นแล้วครับ
สวัย
ดีขึ้นแต่ว่าเมื่อคืนก็ดีแบบนี้แหละแต่ว่าดึกๆอากาศเย็นมันก็จะปวดขึ้นมาอีก
ทุกคนไทย
มักย่อง พี่สังวานขอบคุณนะครับ ไม่ได้บอกแต่บอสสู้เด้อเราก็สู้เช่นกันแมนครับสู้เฮา ชื่นชมบอสเป็นคนขยันมากขอบคุณครับ บางทีขยันมากกับขยันเกินตัวนี่มันจะไม่ดีนะ คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก ผมเป็นคนมักเฮ็ดอิหยังเกินโตมันก็เลยจั่งซี้ล่ะครับ ยามเวลามันบ่มีไฟมามันก็สิรู้สึก เหนื่อย อ่อนล้าขาดแรงจูงใจ โอ้ยไม่ต้องหรอกครับแค่นี้ก็ดีแล้วแค่แบบแค่สนับสนุนกันอยู่ตอนนี้คือทุกคนแบบดีกับผมมากๆเลยนะครับนี่ ไม่ต้องมีเงินถุงเงินถังเงินอะไรมาขนาดนั้นแค่แบบ ซื้อของในช่วงที่เราสะดวกซื้อกลุ่มปิดในรอบไหนที่เรามีเราพร้อม ได้มาพูดมาคุยมาให้กำลังใจแค่นี้มันก็ดีแล้ว นะครับ ผมไม่ได้โทษผู้ใดผมโทษเจ้าของนี่ บอสทำไม่ได้หรอกเดี๋ยวก็ต้องหาทำอะไรไม่ผมหยุดนานแล้วนะถ้าถ้าทุกคนแบบ รู้จะรู้ว่าปกติผมจะไม่แบบนี้ อย่ามายองอีกเด้อเจ็บหลายก็เก่าอีก <laughs> พี่กระต่ายโอ้มัน วันแรกมันบวมขึ้นมาเลยครับบวมทันที พี่สาวสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่สวัสดีครับเจอกันวัดเทพนะครับ พี่สุชาดา เสียงใครขับเสพาน้องแนน แนนวัญญพร แล้วก็ โจ๊กเกอร์ก็เล่นอ่าร้องเพลงแทน น้องโมดครับ <coughs> โจ๊กเกอร์ร้องอ่ารักน้อยๆค่อยเน้นๆแทนน้องโมดนะแล้วก็ ช่วงลำเรื่องอามน้อยเล่นแทน แต่วันนี้มาอุดรก็จะเน้นเต้ยครับ มันนี่คนคงสิหลายวันนี้วันอะไร บูธเอเนจี พรุ่งนี้เจอกันที่วัดในเรืองศรีใช่ครับผม บ้านน้าอย่างแถวนี้มักเตยครับผม เต้ยเลยเน้นๆวงนี้เก่งแทนตำแหน่งกันได้ อันนี้คือขออวยยศทีมงานครับ โจ๊กเกอร์เก่งมากใช่โจ๊กเกอร์เป็นคนที่ ถ้ามีคนแบบโจ๊กเกอร์สักยี่สิบคนเนี่ย ผมจะสบายไปแปดอย่างเลยครับ แผ่นดิน อีสาน เสียดายเด้ปีหน้าใจเกินร้อยบ่ได้มาหนองฉิมวัดชัยภูมิคนเฒ่าอยู่จนเตยล่าบอกว่ามวลหลายขอบคุณครับแม่ แม่ติ๊กกรองทองแม่ต้องไปเสนอคณะกรรมการให้จ้างปีเจ็ดหนึ่งปีปีหน้าคือผมเต็มแล้วครับเจ็ดศูนย์ช่วงเดือนกุมภา สวัสดีทุกคนในห้องไลน์นะคะครับ ไอ้บอยวันนี้มีไลฟ์สดหน้าเวทีไหมครับมีแต่ไลฟ์สดหน้า หน้าคอยนี่ละว่ามีหน้าเวทีดอก ไม่เคยดูหมอลำบอสบอยเป็นคนแรก ที่รู้จักชื่นชมมากๆขอบพระคุณครับ ปาร์ตคนไม่ลดเลยสองพัน โอ้แม่ใหม่มาแล้วมื้อนี้หัวก็เห็นคอมเมนต์แม่นี่แหละ สมที่ชื่อใจเกินร้อยอีหลีแสดงเก่งแทนกันได้ทุกคนขอบพระคุณครับแม่ แม่ออนมานีบอกว่าช่วงนี้ฝุ่นเยอะต้องปิดแมสนะคะถ้าอยู่บนเวทีมันก็ปิดไม่ได้ครับแต่ฝุ่นน่ะอยู่ข้างหลังมันไม่ค่อยนี่หรอกครับเพราะผมนั่งอยู่ในห้อง แต่ว่าถ้าขึ้นเวทีคือเต็มๆครับแล้วมันก็ปิดแมสไม่ได้ ทุกโชว์ ช่วงล่ำเท้าอามอามนี่เพิ่นเป็นคนหน้าตายบ่ยิ้ม แต่ว่าเสียงนี่ดีเสียงนี่คือ เสียงดีมากเสียงพระเอกเลยนะครับอามทศพลเนี่ย <coughs> แต่ว่าเราเป็นคนตีสีหน้ายังไม่เก่ง ยัง ยัง ปกติเป็นโรคบ้านหมุนนอนดูไลฟ์สดสองเครื่องเลยค่ะไม่สบายมาเป็นสัปดาห์แล้วคุณแม่ครับหายเร็วๆนะครับแม่คุณคุณ อามหน่อยทศพลเนี่ยเพิ่นเป็นคนตีสีหน้าบ่เก่งยังไม่ได้เข้าใจอารมณ์ที่การแสดงออกทางทางกาย แต่เสียงเพิ่นก็เฮ็ดคือเพิ่นล้ำมวลครับ ทำเสียงเศร้าเสียงร้องไห้เสียงอะไรเนี่ยก็ทำได้แต่ว่าหน้าเนี่ยหน้ายังนิ่งอยู่ต้องค่อยๆปรับแต่เสียงเพิ่นน่ะดี แม่สมัยบอกว่าทั้งสามีภรรยาทำงานหนักทั้งคู่ให้กำลังใจ ขอบคุณครับ เดี๋ยวทุกคนผมจะได้ลงไลฟ์แล้วนะครับจะได้เริ่มทำงานจะได้ขึ้นเวทีแล้วครับผม ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะครับ อามนางเป็นคนหน้าเดียวเออประมาณนั้นล่ะแม่ น้องไฟลังสียาโอ้โคตรเก่ง เป็นเด็กอัจฉริยะมากน้องไฟ หนึ่งแหละเป็นคนเสียงดีสองเข้าใจหน้าที่ของตัวเอง <coughs> แล้วก็การใช้ชีวิตด้านหลังเวทีเขาก็เป็นคน วางตัวดีด้วยนะครับ กับเพื่อนฝูง เป็นคนนิสัยดีครับน้องน้องไฟ ก็เป็นน้องนักร้องอ่านางเอกอีกคนหนึ่งที่คุณภาพที่ได้ ได้คน เข้ามาอยู่